ตัวเล็กจะกดตัวใหญ่ลงมาตีหรือเปล่านะครับพยายามจะล็อกวงในนี่ถ้าจับได้นี่ดูว่าได้เปรียบนะครับ เอาละครับตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเหมือนกันนะครับเด่นมีชัยเล็กก็พยายามจะไล่แขนจะขวางแทงสู้ครับโอ้สถานการณ์ยกนี้นี่เกมเปิดเต็มตัวด้วยกันทั้งคู่แล้วก็แลกกันสนุกเลยครับ
มาหนึ่งคนก็ขวางหน้าครับเอามีกระตุกมาครับเหลี่ยมนี้ครับจังหวะจับคอได้ก้าวแทงก้าวสับเลยครับ เด่นมีชัยเล็ก ส่วนลูกขึ้นคอของกลางปีน้อยนี่ทำได้ดีเลยครับ แดงขวางหน้าครับน้ำเงินขึ้นคอครับ เอาสิ คออยู่ไหนครับเอาจู่ๆดูก้าวมาเสียบก้าวมาแทงครับ นี่ครับจังหวะชิงแทงก่อนเลยครับ พอถึงตัวถึงใน จังหวะมัดจังหวะนี่ครับแม่ ชิงเหลี่ยมชิงกันขึ้นคอครับ ลมลันพันตูกันไปแยกแป๊บหนึ่งครับก้าวแทงอีกแล้วครับเด่นมีชัยเล็ก ตีขึ้นเหมือนกันแล้วครับกลางปีน้อยกลางปีน้อยขึ้นคอได้ดูจังหวะเด้งจังหวะหมุนดูจังหวะจับครับนี่ครับแฮ่ มาเข้าข้างหลังซะแล้ว
โอ้โห มา ตอนนี้ ดูครับสงครามเข่าโอ้โหดูยัดมาตอนนี้วงในครับ อ้าวขวางไว้ขวางไว้แล้วก็เสียบนี่จารย์สุทันมาแกแยกมาก่อน
มาเจอลูกขวางลูกแทงแต่พอล็อกได้นี้ได้ลุ้นทุกทีนะครับเอาเริ่มจะกดลงมาตีโอ้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับกังปีน้อยตีไปเรื่อยสถานการณ์ในเวทีทำท่าจะวุ่นวายอีกแล้วนะครับเวลากังปีน้อยนี่ขึ้นบนได้ครับ
โอ้เสียงเชียร์เริ่มมาครับ คือโจทย์ใหญ่อยู่ที่มุมน้ำเงินอย่างกังปีน้อยครับว่าขึ้นคอได้ไม่ได้ครับ ขึ้นคอได้ไม่ได้เท่านั้นเองครับถ้าขึ้นคอไม่ได้เสร็จครับแต่ถ้าขึ้นคอได้อาจจะกินครับ แต่ว่าด้านล่างน้ำเงินบอกว่ามีต่อยหมัดนำเข้าไปหน่อยมีต่อยหมัดนำเข้าไปหน่อยถ้าไม่งั้นจะโดนเขาขวางหน้าก่อนครับก่อนที่จะขึ้นคอได้ต่อยเข้าไปครับแต่ว่า เบรกดูกระจับแป๊บหนึ่งครับแทงเลยครับ เด่นมีชัยเล็ก พยายามจะชิงขึ้นคอครับแต่ว่าโอ้ยดูครับ ถ้าจังหวะในจังหวะชิงขึ้นคอน้ำเงินจะเหนียวกว่าดิมีบินตีด้วยครับ อ้าวแยกมาแงะมาครับ ขึ้นคอได้ไม่ได้พยายามล้วงลำตัวไปก่อนครับคออยู่นี่คออยู่นี่ไอ้หนูอ้าวล็อกมาครับหักคอไก่แล้วนี่ครับ มีเลี้ยวมีบิด
โอ้โห มา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่ครับโอ้โห ดูครับมายกสี่มาในมัดโอ้โหดูมาแกก็ขวางเอาไว้ครับ ดู ตอนนี้เกมเดือดเหลือเกินครับ
โอ้ถ้าขวางไม่อยู่นี่ยุ่งแล้วนะครับนี่เครื่องเริ่มติดเริ่มเร็วขึ้นมาในจังหวะล็อกนี่ล็อกแข็งแรงนะครับล็อกอยู่เลยโอ้โหสถานการณ์ในเสียงเชียร์นี่รออยู่นะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับกังปีน้อยเด่นมีชัยเล็ก อยู่นอกนี่จังหวะขวางและแทงโอ้โหดูตีนะครับ3 เม็ด4 เม็ด5 เม็ดโอ้ยทำท่าจะยุบจะย่นไปเลยนะครับชุดนี้โดนเข้าไปหนักๆในช่วงกลางยกที่4นะโอ้โหพลิกเข้าไปดอกนั้นนี่สถานเลยนะครับ แต่ว่าในช่วงปลายยกมาโดนแทงแล้วก็ยุบไปดื้อๆนะครับยกนี้ก็ต้องมีหมัดอย่างเดียวแล้วละครับกังปีน้อยก็ ต้องฮึดนะครับเด่นมีชัยเล็กก็ไม่ประมาทเหมือนกันเลยครับกาดไม่ตกดูนะครับแล้วก็ออกแข้ง เบียดเข้าไปปล้ำในตีไปเรื่อย ตีไปเรื่อยนะครับกรรมการสุทันต้องแยกก่อนแล้วครับ
ทีมงานบอกแม่ปลายยกไปโดนเยอะ แต่ก่อนจะโดนนี่มันไปมีลูกไปหักคอไก่ไปแหม่ไปหมุนเทเขา ล้มได้แล้วมีฮือมีฮาแล้วด้วยนะครับ ปลายยกไปเสร็จเลยครับแล้วก็นี่ครับยก5ก็ เจอกระตุกมาอีกครับ
นี่ครับแล้วก็เป็นทางด้านมุมแดงครับเด่นมีชัยเล็กจอนพรัตน์นะครับโอ้โหวันนี้มา รูปร่างดีเหลือเกินครับชนะคะแนนกังปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลไปสนุกเลยครับ